สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ 59 ทิป EP ที่ 5 ครับผม มาพบกับวิธีการม้วนสายแจ็คยังไงไม่ให้พันกันครับผม ก่อนอื่นเลยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ IG ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยครับผม มาเริ่มกันนะครับผม อันนี้ก็สายแจ็ค STILLcable ยาว 5 เมตรนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ม้วน จะมีวิธีอยู่ครับ วิธีง่ายๆเลย คือก็จะจับประมาณนี้ครับ ม้วนนี้นะครับ หนึ่งรอบม้วนด้านนี้ รอบที่2นะครับ เทคนิคมันอยู่ที่รอบที่2รอบที่2เราต้องม้วนย้อนทางครับนี่ครับลองดู ผมจะม้วนปกติมันจะต้องม้วนไปทางเดียวกัน2รอบ แต่นี่เราม้วนย้อนทางบิดสายตรงนี้ครับ บิดปุ๊บมันจะขึ้นเกิดเป็นรอนปุ๊บเข้าไป แล้วก็ม้วนทางปกติอีกหนึ่งรอบนะครับผมนี่ม้วนเข้าไปช้าๆม้วนนี่ย้อนทางให้เขานี่ ดูอย่างนี้ครับ ย้อนทางเข้าไปสายมันก็จะซ้อนอย่างนี้ครับ เข้าไปม้วนในแล้วก็ม้วนนอกหนึ่งรอบ ปั๊บม้วนในอีกหนึ่งรอบ ทำสลับอย่างนี้จนสายแจ็ค ครบครับผมเนี่ยม้วนในม้วนนอกหนึ่งรอบ นี่ครับ และพอเวลาเราขี้สายเนี่ยครับผม ขี้สายปล่อยสายปั๊บเนี่ย นี่ มันก็จะไม่ม้วนเลยทั้งนี้นี่คือสายแจ็คยาว 5 เมตรนะครับผม STILLcable ครับผม เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบครับแบบเร็วๆมาเริ่มกันใหม่ครับ1 2 3ย้อนทาง1รอบ เรียบร้อย นี่ครับแล้วก็รัดได้เลย เดี๋ยวปล่อยให้ดูอีกรอบครับผม มันก็จะไม่พันกันเลยครับ เรียบร้อยสายจะไม่พันกันเลย